วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับมาที่ฟาร์ม The Great Crossbreed นะครับเพื่อพามาชมนะครับว่าตอนนี้มีปลาลอกแฟนซีนะครับตัวไหนสวยๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามันมีอยู่ 2 ตัวครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มเด่นฟอร์มสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมครับ
สนับสนุนโดยหลอดไฟ LED T10 Aropat ที่จะช่วยทำให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยน และยังมีคุณสมบัติในการ tanning ผิวปลาที่จะทำให้สีผิวของปลาแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากใครยังไม่เคยลองใช้สั่งเลยครับที่ Aropat
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมปลาลอกแฟนซีที่แบบคุณภาพสวยๆนะครับ รายละเอียดดีมากๆนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปอธิบาย ว่าปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับ มันมีลักษณะยังไงนะครับ ขอให้ความรู้นะครับหลายๆคนสักนิดนึงนะครับ ว่าปลาลอกแฟนซีคืออะไรนะครับ ปลาลอกแฟนซีอะครับก็คือปลาที่มันเป็นปลาลอกแหละครับทุกคนแต่ว่า มันจะมีเช่นปลายหางครีบบนครีบล่างอะครับที่มันจะมีลอกใสนะครับ หรือในวงการปลาหมอสีเขาจะเรียกแบบนี้ว่าลอกแก้วนะครับ แล้วก็ข้างตัวก็อาจจะมีแบบลอกใสๆด่างๆ อยู่ที่ข้างตัวบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นนิยามของปลาลอกแฟนซีนะครับ ก็ปลาลอกแฟนซีมันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบนะครับ กลุ่มคนที่นิยมไม่เยอะมากนะครับ ไม่เยอะมาก นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปลาลอกแฟนซี แล้วก็ที่สำคัญคือปลาลอกแฟนซีอะครับ ทุกอย่างอะ คุณภาพของปลาหัวของปลาสีของปลา ในส่วนที่มันยังไม่ได้ลอกใสหรือลอกขาวอะครับ มันก็จะมีความสวยไม่ต่างจากปลาลอกปกติเลยนะครับ แต่แค่ว่า พอมันเป็นลอกแฟนซีเนี่ยมันมีลอกด่างลอกใสลอกแก้วอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ราคาของเจ้าปลาลอกแฟนซีอะครับมันถูกลงนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็เลยเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งที่นิยมชมชอบปลาลอกแฟนซีมากๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ เจ้าปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับ ขนาดตัวตอนนี้นะครับ อยู่ประมาณ 3 นิ้วนิดๆนะครับ 3 นิ้วนิดๆแต่ว่าหัวเด้งนะครับ บริเวณที่มันยังมีสีนั่นก็คือสีแดงสด คุณภาพสีดีมากๆนะครับ แล้วก็มุกสวยนะครับ มุกเส้นใหญ่ด้วยนะครับ นี่มุกข้ามหัวนะครับ นี่หัวเด้งเป็นลูกเลยนะครับ นะนี่ก็คือปลาลอกแฟนซีตัวแรกที่เราจะพาทุกคนมาชมนะครับเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยคุณภาพมันดีมากๆนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลอกด่างลอกแก้ว หรือว่าเป็นแบบแฟนซีแบบเนี้ยเจ้าตัวนี้ราคามันจะแบบเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ เป็นหลักหมื่นเลย แต่พอมันเป็นลอกแฟนซีปุ๊บนะครับ ราคามันก็ตกมาอยู่แค่หลักพันต้นๆนะครับ อย่างกับตัวนี้นะครับ ราคานะครับของเจ้าน้องปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทนะครับทุกคน 1,500 บาท ค่าส่ง 350 นะครับเป็นรถตู้รถทัวร์นะครับ รถตู้รถทัวร์ส่ง 350 นะครับถ้าเป็น EMS นะครับส่งใกล้ๆก็ส่งได้นะครับค่าส่ง 150 นะครับ นี่ นะ ใครชอบนะครับก็ inbox ไปสั่งได้นะครับที่แคปรูปนะแคปรูปเจ้าปลาตัวนี้แล้วก็ inbox ไปสั่งได้ที่ Facebook Page นะครับ The Great Crossbreed นะครับหรือว่าจะเป็น Line Official นะครับ Line OA @TheGreatCrossBreed นะครับแคปแล้วก็ทักไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปกันครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาลอกแฟนซีอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่2ที่ผมบอกว่า2ตัวที่คุณภาพดีสวยมากๆนะครับนี่เจ้าตัวนี้นะครับ ทุกคนลองดูนะครับใครชอบแนวนี้สไตล์นี้นะครับด้วยงบประมาณที่ไม่สูงมากๆแต่ว่าได้ปลาในคุณภาพที่แบบเลี้ยงเล่นสวยๆนะครับดูพัฒนาการปลาลอกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด F2 นะครับเป็นลักษณะปลาลอกแฟนซีนะครับขนาดตัวอยู่ประมาณ3นิ้วนะครับ นี่ตานะครับสีของตาก็จะเป็นเหลืองขาวนะครับหัวเด้งเป็นลูกแล้วนะครับบริเวณหัวก็มีมุกนะครับเป็นเส้นสีขาวๆนะครับ นี่ตัวนี้มุกอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าสีได้หัวเด้งนะครับนี่คุณภาพดีมากๆแล้วก็ลักษณะความด่างขาวของการลอกของเจ้าตัวนี้ก็เป็นเข้าเกณฑ์ของลอกแฟนซีนะรวมๆมันก็ถือว่าน่ารักนะทุกคนใช้ได้เลยเนี่ยรายละเอียดดีมากๆนะครับรายละเอียดดีมากๆเนี่ยนะ นี่ ถ้าใครดูแล้วแบบเฮ้ยชอบเจ้าตัวนี้นะก็แคปรูปมาสั่งได้นะครับราคาของเจ้าลอกแฟนซีตัวนี้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทค่าส่ง350ถ้าเป็นรถตู้รถทัวร์นะแล้วถ้าเกิดเป็น EMS นะครับค่าส่ง150 บาทนะครับ ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ Facebook Page The Great Crossbreed นะครับหรือว่า Line Official นะครับ @TheGreatCrossBreed นะครับ นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวต่อไปกันแต่ว่าคุณภาพมันก็จะรองลงมาจากตัวนี้หน่อยนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับนี่เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นปลาลอกแฟนซีนะ จุดที่มันลอกใสลอกแก้วลอกขาวอะครับตัวนี้ก็ยังลอกไม่เยอะนะครับทุกคนตัวนี้ยังลอกไม่เยอะถือว่า ภาพรวมของเจ้าปลาลอกแฟนซีตัวนี้ แทบจะ 90% คือเป็นแบบปลาลอกปกติเลยมันมีแค่บริเวณแบบลอกแก้วลอกใสแค่ปลายหางปลายครีบบนครีบล่างเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนี่แต่คุณภาพสีคือแบบแดง two-tone นะครับแดงส้มเหลืองชัดเจนมากๆมุกหัวสวยนะครับ สีเข้มนะรายละเอียดดีเลยสำหรับเจ้าปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับ นี่แต่ว่าช่วงนี้นะครับตัวนี้อยู่ช่องกั้นเนาะแล้วก็อากาศเย็นมันก็เลยทำให้น้องก็แบบเหมือนไม่ค่อยได้คึกคักเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ป่วยนะครับทุกคนนี่ถ้าเกิดว่าใครชอบเจ้าปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ตัวละ900 บาทนะครับ900 บาท 900 บาทนะค่าส่ง EMS 150 นะครับรถตู้รถทัวร์350นะอันนี้คือตัวที่3ถ้าเกิดใครชอบนะครับ inbox มาสั่งได้เลยนะครับ inbox มาสั่งได้เลย มาดูตัวต่อมากันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ราคาไม่สูงมากนะครับก็เป็นปลาลอกแฟนซีอีกตัวหนึ่งนะครับใส่เลือด F2 ขนาดตัวประมาณ3นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ สี drop ไปหน่อยนะครับจากสภาพอากาศแต่ว่าตัวนี้ตาสีขาวนะครับตาสีขาวนะนี่รายละเอียดดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเจ้าปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ตัวละ500 บาททุกคน500 บาทค่าส่ง EMS 150 นะครับรถตู้รถทัวร์นะครับ350ใครชอบ inbox มาสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่กำลัง ปลุกปลั่นอยู่นะครับหัวกำลังเด้งนะครับสีกำลังสดนี่เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นปลาลอกแฟนซีอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ ก็เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับขนาดตัวประมาณ3นิ้วเหมือนกันนะครับทรงกำลัง firm body กำลังได้นะทุกคนตาสีขาวด้วยเจ้าตัวนี้นะครับนี่รายละเอียดดีเหมือนกันนะเจ้าตัวนี้ถ้าใครชอบนะครับเจ้าปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทค่าส่ง EMS นะครับ150รถตู้รถทัวร์350นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดดีอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย เอาไปเลี้ยงสวยๆเอาไปเลี้ยงโชว์เล่นเลี้ยงดูพัฒนาการนะฝึกเลี้ยง สวยมากๆเหมาะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือตัวสุดท้ายนะครับที่จะพาชมปลาลอกแฟนซีในวันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับนี่ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสัก 3.3 นิ้วนะครับ ลักษณะสีผิวนะครับก็จะเป็นสี two-tone นะครับของตรงตามลักษณะของปลาลอกนะครับตัวนี้เป็นปลาลอกแฟนซี นะครับ หัวเด้งแล้วด้วยนะครับ นี่แดงส้มเหลืองชัดเจนนะครับ ใครชอบแบบปลา two-tone ไม่มี marking ข้างตัวนะครับ หัวเด้งๆนะครับ แล้วก็อยากแบบเลี้ยงปลาลอกคุณภาพดี แต่ว่าโอเคราคาไม่ถึงขนาดแบบปลาลอกที่สวยๆ แต่ตัวนี้เป็นปลาลอกแฟนซีนะ ใครชอบตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวของน้องนะครับ อยู่ที่ตัวละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท ค่าส่ง EMS 150 นะครับ รถตู้รถทัวร์350 นะครับ ใครชอบแคปรูปนะครับ ทักไปสั่งที่ The Great Crossbreed ที่ Facebook Page นะครับ หรือว่าจะเป็น Line Official นะครับ ได้เลย @TheGreatCrossbreed นะครับ วันนี้ก็ พาทุกคนนะชมปลาลอกแฟนซีแบบ ทั้งหมดทุกตัวที่มีแล้วตอนนี้นะครับ <coughs> ใครชอบตัวไหนนะครับ มาเลือกได้เลยนะครับ ทักมาสั่งซื้อได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพาชมปลาลอกแฟนซีในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ชอบในคุณภาพของปลา The Great Crossbreed ชอบในเนื้อหาความรู้ดีๆนะครับ ที่ Crossbreed Thailand Official นะครับนำมามอบให้กับทุกคนได้ฟังได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม channel ของ Crossbreed Thailand Official ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆ เกี่ยวกับปลาหมอสีนะครับ มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย CZ Aqua Product อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี